ในยามราตรีของวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก ขณะที่พระมหาบุรุษบรรทมหลับจวบจนใกล้รุ่ง ได้ทรงสุบินนิมิตต่างๆห้าประการ เมื่อทรงตื่นจากบรรทม ก็เริ่มทำนายไปตามลำดับว่า หนึ่ง พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า สอง พระองค์จะได้ประกาศสัจธรรมแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สาม ผู้คนทั้งหลายจะเข้ามาสู่สำนักของพระองค์ และจะบังเกิด พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สี่ ชาวโลกทุกชนชั้นวรรณะ เมื่อมาสู่สำนักของพระองค์แล้ว จะได้รู้ธรรมอันบริสุทธิ์โดยเท่าเทียมกัน ห้า ชาวโลกจากทุกทิศ จะพากันน้อมถวายลาภสักการะ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา แต่พระองค์ก็ไม่ได้มีพระทัยยึดติดลาภสักการะเหล่านั้น ให้เป็นมลทินแม้แต่น้อย